นางเนรัญชลาศรีมาลา ชาวบ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์กำลังสาธิตขั้นตอนการทำกล้วยกรอบแก้ว ให้ผู้สื่อข่าวได้รับชม โดยนางเนรัญชลา ชาวบ้านมหาชัยได้กล่าวว่า วัตถุดิบสำคัญในการทำกล้วยกรอบแก้วก็คือกล้วยหอม ซึ่งเป็นกล้วยที่ตนนั้นปลูกเอง ซึ่งกล้วยหอมที่นำมาทำกล้วยกรอบแก้วนั้น จะเป็นกล้วยที่แก่จัด โดยขั้นตอนในการทำเริ่มต้นด้วยการปลอกเปลือกกล้วยออก จากนั้นก็ใช้มีดสองคม ฝานเนื้อกล้วยบางๆ โดยไม่ใช้เครื่องฝาน ทั้งนี้เพื่อให้ได้เนื้อกล้วยที่เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนำมาทอดใส่กระทะในน้ำมันพืชที่เดือด โดยนำแผ่นเนื้อกล้วยที่ฝานใส่ในกระทะทีละแผ่น เพื่อไม่ให้แผ่นกล้วยนั้นติดกัน ซึ่งการทอดจะทำการพลิกแผ่นกล้วยทีละด้าน เพื่อให้แผ่นกล้วยนั้นสุกสม่ำเสมอ จนแผ่นกล้วยสุกแข็งได้ที่ จึงนำขึ้นมาพักไว้ เพื่อให้กล้วยสะเด็ดน้ำมันจนแห้ง จากนั้นจึงนำมาคลุกเคล้าผสมกับเกลือน้ำตาลเนย เติมด้วยน้ำเล็กน้อย คนคลุกเคล้าผสมกันในกระทะที่ใช้ไฟอ่อนๆ จากนั้นก็รอให้กล้วยที่ผสมเนยน้ำตาลแห้งประมาณ สอง ชั่วโมง จึงนำมาทอดในน้ำมันพืชอีกครั้ง เพื่อให้กล้วยที่ได้นั้นกรอบอร่อย ก่อนที่จะนำมารับประทานใส่ถุงหรือบรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่าย โดยนางเนรัญชลาได้กล่าวว่า สูตรในการทำกล้วยกรอบแก้วนี้เป็นสูตรพิเศษของครอบครัว ที่เกิดจากภูมิปัญญาลองผิดลองถูก จนกระทั่งได้สูตรที่ลงตัว รสชาติกรอบอร่อย และได้ต่อยอดภูมิปัญญามาเป็นอาชีพในครอบครัวจนถึงปัจจุบัน ภายใต้ชื่อแม่สมใจ บ้านมหาชัย อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์และปัจจุบันกล้วยกรอบแก้วแม่สมใจ ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งการันตีถึงความกรอบอร่อยสะอาดที่หลายคนได้ลองลิ้มชิมรสแล้วต่างก็ติดอกติดใจในรสชาติครับ เอิ้นเอิ้นอีหยังครับกล้วยอีหยังครับ
เอิ้นกล้วยกรอบแก้วค่ะ
กล้วยกรอบแก้ว
จ้ะ
ครับครับกับกระบวนการกล้วยกรอบแก้วเห็นว่าทั้งวัตถุดิบต่างๆนี่อ่าสำคัญกล้วยนี่เฮาเฮาปลูกเองบ่ครับที่ไหนครับ
ปลูกเองค่ะ ส่วนมากจะใช้กล้วยที่ปลูกเอง
อ๋อครับ กล้วยปลูกเองอยู่สวนนะครับเนาะเป็นเป็นกล้วยอีหยังครับผม
จ้ะ จ้ะ เป็นเป็นกล้วยหอมค่ะ
เป็นกล้วยหอมเนาะ
ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะมีสีเหลืองงามไหมคะ แล้วก็กรอบ
อืม ครับแล้วแล้วอันที่เฮามาเฮ็ดกล้วยเฮาเฮ็ดเองเขาสิสุกแบบขนาดใดประมาณเท่าใดครับจั่งเอามาเฮ็ดเป็นกล้วยกรอบแก้วเฮานี่ครับ
เป็นเป็นกล้วยที่แก่จัดค่ะ
อืม
ถึงมันจะรสชาติมันถึงจะแซ่บค่ะ
อ๋อแก่จัดนะครับแต่ว่าบ่ได้งอม
จ้ะ บ่ได้ง่อมค่ะ
อืมครับครับเอาเอากระบวนการครับอยากรู้กระบวนการขั้นตอนเริ่มแรกนี่หลังจากได้กล้วยมาแล้วเอามาเฮ็ดแบบใดจั่งใดนะครับ
จ้ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้กล้วยมาแล้วเราก็มาทำการปอกปอกเปลือกเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็มาฝานบางๆ
ครับ
ตั้งกระทะ แล้วก็ทอด ทอดให้ได้ประมาณพอดีสุก
ครับ
โดยโดยที่บ่สุก สุกจนเกินไปไหมคะ สุกสุกพอดีเพราะว่าเราจะได้ทอดอีกเทื่อหนึ่ง
อืมฝานฝานฝานคำว่าบางๆนี่เอาเราเราใช้มือเฮ็ดเองคือบ่เห็นเห็นเอามือเฮ็ดหมดเลย
จ้ะ แม่นค่ะ ใส่ใส่มีดมีดสองคมบ้านเรานี่แหละค่ะฝานฝานด้วยมือค่ะบ่ได้ใส่เครื่อง
อืม จากสาเหตุที่ที่บ่ใช้เครื่องใช้หยังนี่
เพราะว่าเครื่องเครื่องเรานี่บ่ค่อยบ่ค่อยถูกใจนะแหมคะหัวหน้าเป็นคล้ายๆว่าบางแน่หนาแน่บ่บ่เสมอคือเราใช้มือน่ะแหมค่ะ
เนื่องจาก อืม ครับครับก็ก็ฝังบางเสร็จแล้วเอามาทอดนี่เห็นหยิบทีละชิ้นทีละชิ้นคือบ่เอาใส่ทีละหลายๆโลดครับมันจั่งแล้วเร็ว
<laughs> มันมันจะติดกันไหมคะเพราะว่ารูปมันออกมามันจะบ่สวย
อ๋อ ครับ
จ้ะ
ก็ต้องใส่ทีละชิ้น
ก็เลยต้องใส่ทีละชิ้น
ทีละชิ้นอ๋อ
<laughs> จ้ะ
ลงลงในไอ้กระทะที่น้ำมันเดือดบ่ครับ
แม่นค่ะถ้าเอาลง
อ๋อ ครับครับครับ
หลายๆมันสิติดกัน <laughs> มันจะบ่งามจ้ะ
ครับครับครับเห็นว่าเห็นว่าทอดนี่ต้องมีปิ้นไปปิ้นมานำบ่ครับจั่งใดครับ
แม่นค่ะพอให้เพิ่นเพิ่นสุกได้ที่หน้าหนึ่งแล้วจั่งจั่งกลับกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ
อืม
จ้ะ ก็พอดีสุกแล้วก็เอาออกจากกระทะได้จ้ะ
ครับครับประมาณจักนาทีครับนี่เอ่อกระบวนไอ้ตอนทอดอยู่ไอ้ไอ้ไอ้น้ำมันแรกนี่ครับ
อืม ประมาณถึงถึงสองนาทีบ่เนาะค่ะสองนาทีประมาณสองสามนาทีนี่แหละค่ะน่ะ
อ๋อแต่ละชุดแต่ละชุดนะครับ
จ้ะ
ประมาณสองสามนาทีเนาะ
จ้ะ
เราก็เราก็เอาไอ้เคาะๆเบิ่งนำอะเนาะ
แม่นค่ะเราเราก็สังเกตเรื่อยๆว่าเพิ่นเพิ่นแข็งได้ที่หรือยังแข็งโตของเพิ่นจ้ะ
เอออ๋อว่าว่า อ๋อครับ ครับเสร็จเสร็จแล้วมาเฮ็ดจั่งใดต่อครับพอได้ที่แล้วครับ
พอได้ที่แล้วเราเราเอาขึ้นจากน้ำมันแล้วเราก็มาพักไว้ให้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำมันไหมค่ะ
ครับ อ๋อ ให้เพิ่นแห้งก่อนเถาะ
พอสะเด็ดแม่นให้เพิ่นแห้ง
ครับ
แล้วเราจั่งมาขบวนการใส่น้ำตาลอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับครับใส่น้ำ
ผสมคลุกเคล้าเข้าน้ำตาล
ครับใส่ใส่น้ำตาลนี่มีหยังแหน่ครับในในไอ้ตั้งกระทะนี่เห็นว่าใส่ไฟนำ
จ้ะเราเราต้องใส่ไฟอ่อนแล้วก็
ครับ
เติมน้ำนิดนึง
ครับ
ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่เนยจ้ะไฟอ่อนๆ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะพอได้ที่แล้วเราก็เอากล้วยลงแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อ คือคือกล้วยทอดที่สะเด็ดน้ำแล้วที่เราไว้แล้วก็มาผสมคลุกเคล้า
จ้ะ แม่น
อืม ครับ
จ้ะ
เบิ่งเบิ่งกะว่าเข้ากันหมดแล้ว
แม่นค่ะได้ได้ที่แล้วเราก็
ครับครับแล้ว ครับ
เอาลง
ครับ แล้วจั่งใดต่ออีกครับหลังจากคลุกเคล้าหมดแล้วครับ
แล้วก็ พอพอเราเฮ็ดขบวนการนี้เสร็จสิ้นแล้ว
ครับ
ต้องรอให้เพิ่นแห้งเด้อค่ะ
ท่าให้เพิ่นแห้งอีก
ถ้าให้เพิ่นแห้งอีกเทื่อหนึ่งจั่งสิเอามาลงน้ำมันอีกเทื่อหนึ่งแหมค่ะ
ครับ ทอดใส่น้ำมันอีก
ทอดน้ำมันอีกเทื่อหนึ่ง
คือทอดหลำหลายเทื่ออะครับ
จ้ะ
<chuckles>
<laughs> แต่เรากินจั่งซี้
อืม
เมื่อเมื่อเพิ่นไปอยู่ในถุงเพิ่นก็สิบ่กรอบแหมค่ะ
อ๋อ
ต้องผ่านการลงน้ำมันอีกเทื่อหนึ่ง
ลงน้ำมันอีกเทื่อหนึ่งเพื่อให้เพิ่นกรอบ
จ้ะ จ้ะหรือทุกคนบางบางคนก็เอิ้นกล้วยอบเนย
อ๋อ ครับ
แล้วลูกค้าจะถามว่าพี่มีเครื่องอบบ่คะ
<chuckles>
<laughs> บ่บ่ค่ะบ่มีเครื่องอบก็คือเราผ่านการทอดอีกเทื่อหนึ่งก็เลยว่าจั่งซี้แหมค่ะบอกลูกค้าไปจ้ะ
อื มเป็นเป็นกระบวนการพื้นบ้านเราเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับครับครับโอ้แสดงว่ากระบวนการขั้นตอนนี้หลายขั้นตอนเติบ
ก็ หลายค่ะ
นะครับหลังจากทอดอันนี้เสร็จแล้วเอาทอดลำที่ไอ้ไอ้น้ำมันที่สองแล้ว
จ้ะ
อ่าหลังจากไปผสมผสมไอ้เนยผสมน้ำตาลแล้วเฮ็ดจั่งใดต่ออีกครับบัดนี้
จ้ะ พอ
แล้วเลยบ่ครับ
พอแล้วแล้วเราก็มา รอให้เพิ่นสะเด็ดน้ำมันอีกคือเก่าค่ะ
อืม
เบิ่งเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเป็นตากรอกถุงได้หรือยัง
อ๋อ
จ้ะถ้า
ต้องต้องมา มาจับเบิ่งกรอบ
ถ้าเยิ้ม
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นบ่มีน้ำมันติดแล้วจั่งซี้ประมาณนี้แห้งแห้งแล้วจั่งซี้บ่ครับ
จ้ะ แม่นค่ะถ้า แม่นค่ะ แล้วก็ต้องเก็บเก็บโดยที่บ่ให้โดนอากาศเด้ค่ะ คือเราปล่อยไว้จั่งซี้เพิ่นสิบ่กรอบเด้ค่ะ
หือ อ๋อครับ
เราต้องเก็บอย่างดีต้องปิดฝามิดชิด
ครับ
ถ้าเราจะกรอกมื้ออื่นเราก็ต้องปิดใส่ถุงให้มิดชิดแหมค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ
ก็ ก็คือบ่พยายาม
ปล่อยเพิ่นไว้บ่ได้
บ่ บ่ให้ถูกอากาศภายนอก
จ้ะ
นะครับ เพื่อเพื่อที่เขาสิได้กรอบ
ถ้าซั้นเพิ่น แม่นค่ะ
เสร็จแล้วก็มาใส่ ใส่ถุงที่ ที่ปิดมิดชิด ซีลมิดชิด
แม่นค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ ครับ นี่ถือว่าเสร็จกระบวนการ
ก็เสร็จเสร็จสิ้นกระบวนการจ้ะ
อืม ครับ เอาความรู้อันแบบนี้มาจั่งใดครับ
จ้ะ
เพราะว่าขั้นตอนนี้ผมว่าหลากหลายเหลือเกิน ห่าลางคนเขาทอดน้ำมันหลายเทื่อเท่านั้น เขาบ่ทอดหลายเทื่อปานนี้ดอก ครับ
<laughs> ก็เรียนรู้มาเรื่อยๆก็มีหมู่มาสอนแหน่ค่ะหมู่หมู่เพิ่นเคยเฮ็ด
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นก็มาแนะนำว่าเออของเราเคยเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อเราก็เรียนรู้จนจนมาฮอดทุกมื้อนี้ล่ะค่ะ
อื
<laughs> กว่ากว่าสิรู้ว่าเออบางเทื่อน้ำมันเยิ้มเอ๊ะเกิดจากหยังน้ำมันเยิ้ม
ม ครับ
จ้ะเราต้องใช้ไฟอ่อนไฟแรงส่ำใด
ครับ
จ้ะ
อืม
ต้องรอให้แห้งหรือว่าทอดจั่งซี้แล้วน้ำมันเยิ้ม
ครับ
จั่งซี้แหมค่ะก็ก็มีเทคนิคมี
ก็ก็
มีเคล็ดลับหลายอย่างอยู่ค่ะ
แต่ละขั้นตอนนี้เอิ้นว่าต้องศึกษาเรียนรู้พอสมควร
แม่นค่ะ
อืมครับ
จ้ะ
ลองผิดลองถูกมาบักคักเลย
แม่นลองผิดลองถูกมาตลอด
ครับจักปีแล้วครับเฮ็ดอันนี้ เห็นว่าเฮ็ดเป็นธุร เฮ็ดเป็นไอ้ธุรกิจครอบครัว ครับ
ย่าประมาณกี่ปีแล้ว
หลายปี
<laughs> เกือบสิบปีแล้วค่ะตั้งแต่มาอยู่นี่ค่ะ
ประมาณ ประมาณสิบกว่า สิบปีแล้วแม่นบ่เฮ็ดมานี่โอ้
แม่นค่ะ จ้ะ
จน จนลองผิดลองถูกจนชำนาญแล้ว จนเป็น จนเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของแล้วว่าเถาะ
<laughs> แม่นค่ะ
ครับครับ ครับ เราภายใต้ยี่ห้ออิหยังครับของเรานี่ ชื่อ ชื่อ ชื่อโลโก้เรา
แม่
ชื่อสินค้าเรา
กล้วยกล้วยฉาบแม่สมใจค่ะแต่ว่าชื่อบ่แม่นบ่แม่นกล้วยฉาบค่ะสมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดกล้วยฉาบนั่นแหมค่ะก็เลยกลายมาเป็นกล้วยกรอบแก้วแต่ยังบ่เปลี่ยนโลโก้อยู่แหมค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับก็
จ้ะยังเป็นกล้วยฉาบอยู่ค่ะ
แต่ว่าคนรู้จักกันในนามว่ากล้วยฉาบแม่สมใจ
แม่สมใจค่ะ
อา แต่ว่าที่ไอ้เฮ็ดตอนนี้ที่เป็นแบรนด์ไอ้คนรู้จักติด ติดปากกันเลยก็คือกล้วยกรอบแก้วของเรา
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ แม่สมใจว่าเถาะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ เป็นจั่งใดครับ เอ่อ ลูกค้าหลังจากเฮ็ดแล้วนี่ได้รับการตอบรับดีบ่ครับ
ก็ได้รับการตอบรับดีค่ะลูกค้าลูกค้าก็สิบางคนก็สิมีแบบว่าไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ถ้าว่าเราถ้าหวานเกินไปลูกค้าก็สิติชมว่าหวานโพดเด้อรอบนี้รอบหน้าอย่าใส่น้ำตาลหลายบางคนที่บ่มักน้ำตาลแหมค่ะ
อ๋อเราก็ปรับ เพราะเรามีสองแบบ
แม่นค่ะ
มีทั้งแบบน้ำตาลและบ่ใส่น้ำตาล
แม่นค่ะ
อ๋อ ให้ลูกค้าเลือก
จ้ะ
ครับ ครับ
ส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกกล้วยนี่ค่ะกล้วยเหลืองตัวนี้แหละค่ะกล้วยหอมตัวนี้
อืม
ถ้าเอาน้ำว้าไปก็บ่ค่อยอยากเอา
ครับ
จ้ะ
นี่ นี่คือทีเด็ดเลย
แม่นค่ะ
ก็คือวัตถุดิบสำคัญมากเลย
เราก็เราแม่นค่ะเราก็เลยต้องปลูกกล้วยเอง
การการเอามาก็คือกล้วยหอม ครับ ก็เลยต้องปลูกเอง
<laughs> แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าตอนนี้เฮ็ด เฮ็ดบ่ทันเลย บ่เห็น เห็น เห็นเขาซาเขาลือ
<laughs> เฮ็ดบ่ทันค่ะเพราะว่าวัตถุดิบบ่เพียงพอ
เนาะครับ อีกอย่างกำลังกำลังเฮ็ดเฮ็ดภายในครอบครัวแม่นบ่ครับ
บ่มี แม่นค่ะ ก็เฮ็ดได้เฮ็ดแต่เสาร์อาทิตย์จ้ะ
อ๋อก็ก็เฮ็ดส่ำเจ้าของเฮ็ดได้
เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้
อ๋อครับมื้อมื้อหนึ่งนี่เฮ็ดหลายปานใดครับจักกิโลครับจักหวี
จ้ะ อืม ขายได้รอบ รอบเสาร์อาทิตย์สองมื้อนี่ก็ตกมื้อละ สอง สองมื้อนี่ก็ได้สองพันประมาณนี้ค่ะ สองพันห้า สองพันถึงสองพันห้า
หมายถึงสองพันเงิน
หมายถึงยัง ยังไม่บวกลบต้นทุน
อ๋อหมายถึงสองพันเงิน
<laughs> จ้ะ หมายถึงสองพันเงิน
อ๋อครับแต่ว่าไคแน่แต่วัตถุดิบไอ้เราปลูกเอง
จ้ะถ้าเราปลูกเองก็ ก็คือบ่ได้คิดค่ากล้วย
เอ่อถ้าไปซื้อมาก็สิหนักหน่อยเพราะน้ำมันมันแพงซุมื้อนี้น้ำมันพืช
จ้ะก็สิ แม่น ถ้าแม่นอันนั้นก็สิคิดเป็นครึ่งต่อครึ่งล่ะค่ะ ถ้าเราคิดทุกอย่างน่ะ เพราะทุกมื้อนี้น้ำมันมันแพง
อืม ครับ
<laughs> ถุงก็แพง อิหยังขึ้นไปตามน้ำมันเบิดเลยแหมค่ะ
อืมครับครับเอ้าเทื่อพี่น้องสนใจอยากไอ้ไอ้สั่งไปหลายๆมาซื้อไปเฮ็ดจั่งใดนี่สิได้บ่ล่ะฮึ
<laughs> จั่งว่าค่ะ รับปากบ่ได้หม้องนี้ เพราะว่าเราย้านหาวัตถุดิบบ่ทันน่ะแหมค่ะ
อ๋อ
ย้านหากล้วยบ่ทัน
อ๋อแต่แต่เพิ่นอยากศึกษาเรียนรู้ครับอ่าสามารถโทรครับสอบถามมาได้จั่งใดนะครับ
จ้ะก็ก็ก็สามารถ จ้ะก็สามารถสอบถามมาได้ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรบ่คะพี่
ครับครับผม
เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งสี่หนึ่ง จ้ะ บ้านแม่สมใจเด้อค่ะ
ครับ
อยู่บ้านมหาชัยนี่ค่ะโทรมาถามเพิ่นได้
ครับ ครับ
จ้ะ
ครับก็สิได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับครับเอ๊ะเพิ่นขายถุงเท่าใดครับเนี่ย
เอ่อ ถุงละสิบบาทค่ะ ถ้าเราแพ็ก ถ้าเราแพ็กส่งร้านก็โหลละร้อยค่ะ
อ๋อโลละร้อยอ่าขายขายส่งโลละร้อย
จ้ะจ้ะ แม่นค่ะ
นะครับหากพี่น้องหาซื้อเป็นขายปลีกก็ขายถุงละสิบบาท
ขายถุงละสิบบาทค่ะ
อ๋อครับถุงหนึ่งก็ใหญ่เติบ
จ้ะ
<laughs>
<laughs> แม่ค้ามือหนัก
แม่ค้ามือหนักย้านแต่พี่น้องบ่อิ่ม
<laughs> จ้ะย้าน แม่นค่ะ
อ๋อครับครับอา
เฮ็ดน้อยบ่เป็น
อิ่มหน่อยบ่เป็นเอ่อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้ะ ค่ะ สิบสาม <laughs> จ้ะ